คาวหวานสำราญใจในช่วงนี้นะครับ กลับมาพบกับผมเท็ดดี้แล้วก็หม่ามี้อีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้นะครับ เอฟ ซี ของอาจารย์เมย์ติดตามกันอยู่ครับ ว่าวันนี้เนี่ยหม่ามี้จะทำเมนูขนมหวานอะไรนะครับอ่าชื่อเมนูของเราวันนี้คืออะไรครับ
ค่ะ ภาษาอังกฤษนะคะก็
อ่า
baked jujube cake
ภาษาไทย
ภาษาไทยก็
เค้กพุทรา
เค้กพุทรา
ภาษาจีน
หงเจ้าตันเกา
เฮ้ย ได้ได้ได้ภาษาอื่นอีกไหม
กวางตุ้งหงโจวเค้ก
โอ้โหอ่ะแล้วอ่างโจ้มาจากไหน
อังโจวคือเต้จิ๋ว
แต่จิวนางอ่ะโอ้โหสุดยอดเลย
เออ
<laughs> วันนี้เป็นเรียนภาษานะครับ แล้วก็เรื่องขนมเนี่ยเป็นเรื่องรอง <laughs> เอาละครับเค้กพุทราจีนนั่นเองนะฮะคุณผู้ชมน่ากินมากๆแค่ชื่อเนี่ยก็เรียกกันหลากหลายแล้วแต่วิธีการทำนะครับไม่ยากแล้วก็ที่สำคัญอร่อยแน่นอนนะครับ
เอา red dates นะอ๋อเราเรียกว่าจูจูบี้นะเราจะหาที่ไม่มีเม็ด
ครับ
อ่าพิเศษนะแล้วเราก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะ
วิธีการทำนะฮะคือตัวพุทราเนี่ยมันมีความหอมแหละแต่ว่าด้วยความที่เนี่ยเขาแห้งๆมาแบบนี้เนาะ
ใช่ มันแห้งนะดังก็สมมติเราทำอย่างนี้ใช่ไหมเขาก็จะดึงความชื้นจากเค้กหมดเลยทำให้เค้กไม่อร่อยเลยเราจะต้องไปผ่านให้เขาต้มก่อน
ต้องเอาไปหมักหน่อย
อาหมักหน่อยดังก็เดี๋ยวมาพอเราต้มเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็ไปบดให้ละเอียด
อืม
อ่าพอสมมุติเราไม่บดให้เขาละเอียดใช่ไหมออกมาอย่างนี้มันแห้งๆ
โอเค
อ่ากลิ่นเขาจะไม่ออก
ขั้นตอนแรกนะครับเราจะใช้น้ำมันถั่วเหลืองตรามรกตนะครับฝาสีเหลืองแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับคุณผู้ชมตามด้วยอัมพวากะทิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้องบอกว่าอัมพวาขวดนี้นะฮะเขาคั้นทันทีตั้งแต่กระเทาะเปลือกเลยนะครับดูมีความขาวนะฮะเหมือนกะทิคั้นสดเลยแล้วก็หอมมันมากๆนะอันนี้ก็คือเข้ากันดีมากๆกับพุทราจีนนะผมจะมีน้ำเปล่าลงไปช่วยนิดนึงนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายนะครับพุทราจีนนะครับที่อาจารย์เมย์หั่นไว้นะครับสับหยาบๆแบบนี้ใส่ลงไป อ่ะผมคนให้เข้ากันก่อนเนาะ
ค่ะแค่ให้ขอบเดือดก็พอ
โอเคครับอ่ะเข้ากันดีแล้วแบบนี้นะฮะ
อืมจะไป
ตั้งไฟได้เลยนะฮะ
เดี๋ยวมาเราพอเราต้มเสร็จแล้วใช่ไหมพอเขาขอบเดือดใช่ไหมเราก็ปิดไฟ พอเขาเย็นใช่ไหมเราก็ไปปั่นให้ละเอียด
เอาละครับคุณผู้ชมครับสังเกตดูตรงขอบๆนะครับเริ่มเดือดแบบนี้นะฮะแล้วก็ตรงกลางนี่ก็เริ่มมาแล้วเหมือนกันนะฮะอันนี้คือโอเคละ
ค่ะ โอเคแล้วค่ะ
ได้ที่แล้วแบบนี้นะครับคุณผู้ชมเราปิดไฟแล้วก็พักทิ้งไว้เลยให้เขาเย็นนะฮะจากนั้นจะได้เข้าเครื่องปั่นแล้วก็ปั่นให้เนียนได้ครับ
ค่ะ ใช่
ในการทำเค้กนะครับส่วนผสมแรกนะครับคุณผู้ชมเราจะใช้มิตรผลน้ำตาลอ้อยธรรมชาตินะครับคัดสรรคุณภาพจากอ้อยธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับโอ้ thank you ใส่มิตรผลลงไปนะครับสองร้อยกรัม ไข่ไก่ห้าฟอง ใช้เครื่องตีหัวตะกร้อเนาะ
สปีดแรงสูงสุดนะ
ได้ครับ
ห้านาที โอเคพอได้ที่แล้วนะเราก็ลดสปีดเราก็ใส่
พุทราจีนที่เตรียมไว้
พุทรา ที่บดแล้วนะลงไป
ระหว่างที่อาจารย์เมย์นะครับใส่ส่วนผสมพุทราลงในไข่ไก่นะครับผมจะเตรียมส่วนผสมที่เป็นของแห้งนะฮะอันนี้นะครับเราใช้แป้งเค้กตราริบบิ้นนะครับคุณผู้ชมนี่ของ ที เอฟ เอ็ม นะครับแถบสีชมพูแบบนี้ครับทำเค้กวันนี้อร่อยแน่นอนนะครับ จากนั้นนะครับคุณผู้ชมเราจะตามด้วยผงฟูนะครับใส่ลงไปครับ มีเบกกิ้งโซดานะครับ วานิลาผงนะครับเกลือป่นเสริมไอโอดีนนะครับและอันนี้บอกได้เลยว่าไม่รักกันจริงไม่บอกนะครับอาจารย์เมย์มักมีแบบ เคล็ดลับอย่างนี้เสมอเลยอันนี้จะเป็นอบเชย
อบเชยป่น
ใส่เข้าไปเขาจะช่วยให้แบบหอม
ใช่ กลิ่นฟุ้งขึ้นมาเลย
ฟุ้งขึ้นมาเลยนะครับอบเชยแต่ใส่มากก็ไม่ได้นะอ่าต้องแอบใส่นิดนึงนะคุณผู้ชมนะ
อ่าไม่ได้ ใช่ โอเค
จากนั้นผมจะล่อมให้เขาเข้ากัน
อ่า โอเคพุทรานี่ใส่เข้าไปแล้วเนาะเราก็ตามแป้งเลย ครึ่งหนึ่งก่อน
เอาครึ่งหนึ่งก่อนนะ
สปีดต่ำนะคะ อ่ะเทดี้หมดเลยค่ะ เราจะไม่ตีถึงแป้งเข้ากันหมดนะแค่พอเข้ากันแค่นั้นเองเดี๋ยวมาเราก็จะต้องปิดเครื่องใช้ตะกร้อมือนะมาตะล่อมให้ผสมเป็นเนื้อเดียวกัน
อืม
ค่ะ โอเคก็เห็นยังมีพอแป้งมีนิดนึงเราก็ปิดเครื่องเลย
ปิดเครื่องได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะแต่เห็นไหมยังไม่ได้เข้ากันเลยเราต้องหยุดเลย
คนทำเบเกอรี่อะเนาะ ไม่ได้จริงๆหยดสองหยด มีผลต่อ
กำไร
ความอร่อยก็ได้
ตะกร้อมือนะคะ
อ๋อคือบางทีเครื่องตรงก้นน่ะเขาไปไม่ถึงนะคุณผู้ชมนะ
ใช่ค่ะ ไปไม่ถึง
เราก็ต้องเอาใช้ตะกร้อมือเนี่ย แล้วสังเกตจะมีผสมเนี่ยคว้านจากข้างอ่าข้างใต้ขึ้นมานะครับได้แบบนี้ปุ๊บอันนี้ก็คือเป็นแป้ง
ยกขึ้นมาใช่ค่ะ
batter ที่พร้อมเลย
ใช่ค่ะพร้อมที่จะอบเลย
โอเคครับหลังจากคนผสมเข้ากันนะครับเราก็เทใส่พิมพ์ได้เลยนะ พิมพ์ก็มีทาไขมันไว้
ค่ะไขมันต้องทานะคะเพราะไม่ทา
โอเคค่ะ
ออกมาไม่ได้เลยค่ะใช่
ตัวใครตัวมันนะฮะ
โอเคเสร็จแล้วเราก็สปาตูล่าเรากดเข้าไป ให้เขาไม่มีฟองอากาศ
อืมบางทีเราตักใส่เทใส่หลายทีเขาอาจจะมีช่องว่าง
ใช่ค่ะ
อ่าโอเคครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อไม่แบบกระแทกกระแทกอย่างนั้นไม่ได้
กระแทกก็ได้
เข้าอบไฟยังไงครับอาจารย์เมย์อ๋อมาตบทีหลัง
เนี่ย
อ๋อ
กระแทกเดี๋ยวมาพิมพ์นี้จะเสีย แต่สมมุติตบอย่างนี้โอเค
เหมือนเป็นคอลเลกชันบันเค้กของเขาอะนะ
ค่ะโอเคนะเราอบไฟหนึ่งร้อยหกสิบองศาเซลเซียสประมาณสามสิบนาทีวิธีการเช็คว่าเขาสุกไม่สุกไม้จิ้มเข้าไปไม่มีอะไรติดคือสุก
เค้กพุทราจีนนะฮะคุณผู้ชมอบเสร็จเรียบร้อยนะครับนำออกจากพิมพ์อันนี้อาจารย์เมย์เสิร์ฟนะฮะก็โรยหน้าด้วยไอซิ่งแล้วก็ตกแต่งด้วยตัวเม็ดพุทราจีนเนาะ
ใช่ค่ะ
พร้อมเสิร์ฟนะฮะคุณผู้ชมกับเมนูของมามี่แล้วก็เท็ดดี้ในวันนี้นะครับ baked jujube cake นะครับหรือว่าเค้กพุทราจีนนั่นเองนะครับ คุณผู้ชมครับต้องบอกเลยนะครับว่าเนื้อเค้กน่ากินมากๆเลยนะฮะผมขออนุญาตเป็นตัวแทนชิมให้เลย อืม อือ โอ้โหสุดยอดโหถ้าไม่กินนี่ถือว่าพลาดเลยนะเนี่ย เป็นเค้กที่ฉ่ำมากๆเลยอ่ะเนื้อเค้กเนี่ยนุ่มๆเนียนๆเลยนะครับแล้วก็มีความหวานกลมกล่อมไม่ได้หวานมากด้วยที่สำคัญมันหอมกลิ่นแบบพุทราอ่อนๆนะฮะแล้วก็มันฉ่ำเพราะว่าผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวพุทรานี่แหละมันเก็บความมอยส์ไว้แนะนำเลยนะฮะคุณผู้ชมสูตรนี้อร่อยจริงๆนะครับของอาจารย์เมย์
ใช่ค่ะ อืม
baked jujube cake ครับ สำหรับความอร่อยแบบนี้นะฮะคุณผู้ชมติดตามชมกันได้นะครับที่รายการคาวหวานสำราญใจนะครับทุกวันจันทร์เวลาบ่ายสองโมงสี่สิบห้านาทีทางช่อง Workpoint ที วี หมายเลข
ยี่สิบสาม
หรือวันนี้คุณผู้ชมนะครับดูอยู่แต่จดสูตรไม่ทันนะสามารถตามดูสูตรย้อนหลังกันได้นะครับที่ YouTube ยิ่งศักดิ์ Food ที วี ครับใน channel นั้นนะครับมีสูตรอีกหมื่นกว่าสูตรเลยเข้าไปแล้วผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้คาวหวานสำราญใจหมดเวลาลงไปแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมค่ะช่วงของนานาวันนี้จะชวนคุณผู้ชมทำซาลาเปากันค่ะซาลาเปาของนานาวันนี้เป็นซาลาเปาไส้กุนเชียงแล้วซาลาเปาไส้กุนเชียงของนานาเนี่ยจะมีหน้าตาน่ารักน่ารักเป็นรูปน้องหมูนั่นเอง
วันนี้ Black Bean Sago Pudding ค่ะ
โอ้โหเป็นพุดดิ้งถั่วดำ
อ่าขนมไทยเออใช่
แล้วก็มีสาคูด้วย คุณเอาขนมไทยมาทำเป็นพุดดิ้งอร่อยๆเหรอ
ใช่ ใช่ค่ะ